มึงเอาไส้เดือนดินของมึงกลับไปด้วยที่เนี่ยมันมีแต่พญางูเว้ย ไอ้บ้าสโอ้โหมึงเอาตีนขึ้นโต๊ะอีกแล้วเหรอวะ
เออ sorry ว่ะแล้วมึงเอาใครมาด้วยเนี่ย
นี่น้องจีนแฟนกูอะเดี๋ยวเขามานอนด้วยคืนนี้แต่ว่าเดี๋ยวกูต้องไปทำธุระก่อนว่ะฝากมึงดูแลน้องจีนด้วยนะแต่มึงอย่าทำอะไรแฟนกูนะเว้ย
ใครจะทำอะไรแฟนมึงวะแห้งๆแบบนี้เนี่ยกูไม่เอาทำเมียหรอก
พี่บาสคิดได้แบบนี้เนี่ยจีนก็ชื่นใจค่ะ
งั้นเดี๋ยวจีนไปรอห้องแฟงนะแล้วเดี๋ยวแฟงรีบกลับมาเป็นเด็กดีนะ
รู้ใช่ปะอะไรที่มันเก่าๆอ่ะจีนไม่กลับไปกินซ้ำ
ทำไมจะกินซ้ำไม่ได้อ่ะ ก็เราเป็นแฟนเก่ากันนี่
ตอนนี้จีนมีแค่แฟนคนเดียวเข้าใจนะ
สะดีดสะดิ้งไปเถอะน้องจีนคนสวย เดี๋ยวก็รู้ ถ่านไฟเก่ามันแรงแค่ไหน
แฟรงค์รีบกลับมานะเขาคิดถึงไม่ไหวแล้วอ่ะ
ครับที่รักเดี๋ยวเขารีบกลับนะ
เฮ้อร้อนจัง ไปอาบน้ำดีกว่า
เสร็จกูแน่ไอ้จีน
เดี๋ยวจีนจะออกไปข้างนอกนะ
ไปเที่ยวกับเพื่อนเหรอ ให้บ้าสเป็นเพื่อนปะ
ไม่ต้องจีนไปคนเดียวได้ อ๋อถ้าแฟรงค์มาแล้วอะให้ไปรอที่ห้องนะ
เดี๋ยวพี่บาสนี่แหละจะไปรอจีนที่ห้องเอง
โอ๊ยทำไมห้องมันมืดอย่างนี้วะ อ๋อ
นี่จีน เมาก็ไปนอนไป มายืนยั่วลมพี่แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวถ่านไฟเก่ามันก็ปะทุหรอก
ยั่วอะไรแกอย่ามาทะลึ่งไอ้พี่บาสเรื่องของเราอ่ะมันจบไปตั้งนานแล้ว
มันจบไปนานแล้วก็จริงนะแต่ถ้ามาเจอกันบ่อยๆเนี่ย บาสคิดว่ามันเป็นพรหมลิขิตนะ
ไม่ใช่แกจ้องฉันตั้งแต่แรกหรอ ฉันรู้นะ ว่าแกรอตอนที่แฟรงค์ไม่อยู่ บาสจ้องจีนแบบเนี้ยจีนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ เราลองมาระลึกความหลังกันหน่อยไหมล่ะ
แบบนี้สิ บาสชอบ หัวเราะแบบนี้เนี่ย คิดถึงพี่มากใช่ปะ
เดี๋ยวก็รู้
ไอ้จีนตัดของกูทำไมเนี่ย
ตัดของมึงทำไมอะเหรอก็ไอ้จ้อนของมึงอะจุกสนไม่เข้าเรื่องไงล่ะ
เฮ้ยไอ้บ้านทำอะไรวะ
ไอ้ ไอ้เชี่ยแฟงมึงไม่เห็นเหรอไอ้จีนทำร้ายกูอะ
ก็สมควรแล้วดิมึงมายุ่งกับเมียชาวบ้านเองนี่เฮ้ย
แฟรงค์หยุดก่อนแค่เนี้ยมันก็เจ็บพอแล้วจีนไม่เป็นไร
มึงเห็นปะไอ้จีนมันยังไงอาวรณ์กูเลย
อะไรอาวรบ้านมึงดิ แม่งกูจะตัดไส้เดือนดินมึงไง
มึงรีบออกจากที่นี่เลยนะ ไป ไปดิบอกมึงไปไง เดี๋ยว มึงเอาไส้เดือนดินของมึงกลับไปด้วย ที่เนี่ยมันมีแต่พญางูเว้ย